ขอบคุณค่ะพี่น้องคะนี่คือบรรยากาศค่ะกำลังหวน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 กันอยู่คือว่าการมีนโยบายดีๆค่ะ คือว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องนี่ปลูกข้าวกับเฮ็ดนาแบบบ่ได้สนใจ แล้วที่นี่พ่อข้าวที่ได้ออกมามันก็มีข้าวปนแน่ข้าวไม้แยงแน่ข้าวนั่นข้าวนี่แน่ขายกับบ่ได้ราคาค่ะ การเลยได้ความห่วงใยและได้ประสานงานกับกรมการข้าวค่ะ เพื่อที่จะเอาพันธุ์ข้าวดีๆเนี่ยมาให้พี่น้องทางอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรในเขต 7ของการ โดยการมีนโยบายว่าให้พี่น้องนี่เอาข้าวเปลือกค่ะที่พี่น้องมีอยู่เอามาแลกข้าวปลูกเนาะค่ะข้าวเปลือก15กิโลของพี่น้องเอามาแลกข้าวปลูกสอบหนึ่งแล้ววิธีการเสียวข้าวเปลือกพี่น้องไปใส่การก็จะเอาข้าวเปลือกพี่น้องเนี่ยมาสีค่ะ สีแล้วเอาไปใส่สีแล้วก็เสียเอาไปฝากเอาไปแจกพี่น้องทางที่เพิ่นอยู่หิมฝั่งโขงที่เพิ่นบ่มีนาแถวโขงเจียมมันจะเป็นบ้าน เวิ้นบึกเนาะค่ะบ้านเวิ้นบึกบ้านกุมบ้านตำมุ้ยบ้านท่าโล่งพูดพวกนั้นค่ะศรีเมืองใหม่ก็จะเป็นบ้าน ดงหน้าโงนขามแถวบุรคาที่บ่มีนาเนาะค่ะก็ขอฝากพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจโครงการดีๆก็มาหาการได้เลย แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดอยากสิไปทำบุญ เอาเขาไปฝากเอาเขาไปมอบนำกันกับไปนำกันเด้อค่ะคืนผู้ไปเที่ยวนำกันไปหาพี่น้องไปยามพี่น้องทั้งพูนสำหรับพี่น้องทั้งพูนก็โอ้ใจทาเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังสีเข่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาพี่น้องแน่นอนค่ะ นี่กำลังวืนวันวืนวันวืนวัน ข้าวเปลือกเด้อค่ะ 15 กิโลแลกข้าวปลูก 25 กิโลค่ะ การก็ขอบคุณทางกรมการข้าวเด้อค่ะ ที่ซอยสนับสนุนโครงการดีๆ แบบนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาค่ะ